โกกิจะกินลองเบิ่งจ้ะ หวานหวานหวาน ช่วงนี้กุ้งให้แมว โกมอนสึให้ตุ๊กตาใส่ เอาเข้าไปหมดเลย เออ ก็เหมือนกันยังจะส่ายหัวไอศกรีม เออ เอ้า มันเปลี่ยนสีจริงๆ จ้า หัวหน้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่โกกิกะมีภารกิจต้องนั่งพับกระดาษเนาะจ้า พับกระดาษไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนของโกกิ กะวันที่ 7 เดือน 7 เนาะจ้า ก็จะเป็นวันทานาบาตะ เป็นเทศกาลช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่นแหมจ้า ก็จะมานั่งพับพวกกระดาษพวกหยังที่เกี่ยวกับดวงดาว หรือว่าเป็นวันที่ขอพรจากดวงดาวอิหยังประมาณนี้แหมจ้า แม่โกกิกะอ่านเบิ่งประวัติมาคร่าวๆ ประมาณนี้จ้า แล้วก็จะมีเขียนเป็นคำขอพรใส่กระดาษ แล้วก็เอาไปติดไว้ตรงกิ่งไผ่เนาะจ้า กะประวัติมันกะยาวแหน่อยู่จ้า แม่โกกิกะบ่ค่อยได้เข้าไปอ่านปานใด กะมื้อนี้กะมาพับได้ประมาณนี้ล่ะจ้า กะนั่งเฮ็ดตั้งโดนเด้ แม่โกกิเฮ็ดแบบบักโดนเลย มื้อคืนนี่กะเฮ็ดทั้งคืนเลย กะคือพับบ่เป็นแหมจ้า อย่างหนึ่งกะกว่าสิเฮ็ดได้เทื่อละอัน ก็ต้องพังแล้วพังอีก เพราะว่ามันต้องใช้ความแบบใจเย็นมากๆ เลยจ้า แม่โกกิก็แฮ่งเป็นคนใจร้อนอยู่เด้ ปกติแล้ว แต่กะพยายามเฮ็ดให้ได้ล่ะจ้า เดี๋ยวถ้าเอาไปร่วมกิจกรรมกับหมู่อยู่โรงเรียนจ้า เอาไปแขวนใส่กิ่งไผ่
วันนี้แม่โกกิก็ได้รับไปรษณีย์จ้า เป็นเมลอนเนาะจ้า มาจากฮอกไกโด ฟูราโน่ เป็นสวนแม่จ้า อยู่ฟูราโน่ แม่โกกิเคยไปมาแล้วหลายรอบแล้ว ไปทุกๆ ปีแล้วจ้า ปีนี้ก็คือสิบ่ได้ไปดอก มันไปดูโพด <laughs> ก็จะประมาณนี้จ้า เออ แตงอยู่ฮอกไกโดแพงๆ เลยจ้า สามลูกนี่ก็สิคงหมื่นกว่าเยนนี่แหละ คิดว่า แม่โกกิจะกินลองเบิ่งจ้ะ ป๊าด หวานหวาน หวานคักอีหลีอะ <laughs> แซ่บแฮงจ้ะ หวานแฮง หวานแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก หวานแบบละมุน หวานแบบ ก็แซ่บนะจ้า <laughs> น้องส้มมีคุ้มให้แม่เอาอันโอโมสึให้ตุ๊กตาใส่ ให้แม่ใส่แพมเพิร์สให้น้อง <laughs> เหมือนใส่ให้เจ้าของ มีจัง <laughs> น้องเน่าเหรอเนี่ย บ่มีหมู่เล่น <laughs> พูดอะไร พูดกับน้องเน่า กะยะยะ ถึงบ้านแล้วจ้า บ้านมื้อนี้คือฮ้อนแฮงแท้ ฮ้อนเหมือนตับจะแตกเลย แม่โกกิออกลงไปรับโกกิแป๊บเดียวแม่จ้า รู้สึกว่าฮ้อน ฮ้อนจนใจสิขาดเลยมื้อนี้ ไปแม่จังออกมา มา ได้ขนมคนละกล่อง วันนี้แวะไปซื้อขนมให้ที่ซุปเปอร์ โอ้ย ใกล้บ้าน ไป เอาลงไปได้ไหม เดี๋ยวแม่ถือให้ก็ได้กระเป๋าอะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง เออ เออ เอาปิดก็ได้ เดี๋ยวแม่เอามาทางนี้ก็ได้ ไป ไป มา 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 มาเปิดประตูให้ โอ้ ฮ้อนแฮงคักจ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ ไป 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 เร็ว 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 ร้อน ร้อน เร็ว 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 ใจจะขาดแล้ว แบบนี้ออกจากบ้านบ่ได้เลยเด้อจ้า อยู่ที่ประมาณ 30 องศา ตาย ถ้าย้อนพวกเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกกัน คือสิเป็นตาเป็นลมคัก เอา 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 หอบของคือเก่าละจ้ามื้อนี้ หอบของมาลุงตุงนังอยู่ ได้ เอา ถอดวางไว้ เออ ไปเลยจ้าง ช่วยแม่หน่อย มันหลาย มันเยอะ ของมันเยอะ ของมันหลายโพด เอาเข้าไปหมดเลย เออ <laughs> เอา คุณนายจะเข้ามาไหมล่ะ
ไปกัน เอา อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่เอาไปหรอก เอาไว้ ปิด ไป มื้อนี้มาร่วมกิจกรรมจ้ะ อ่ะ ถือเอาลูก ถือเอา ไป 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 วันไอ้ทานาบาตะ มาจัดอยู่โรงเรียนข้างๆ จ้ะ โรงเรียนใหญ่จักหน่อย โอเค ไป วันนี้ช้าแล้วนะครับ ไปเลย ไปกัน เอ้า ถือดีๆ เลย ก็จ้างมีแต่ตัวหลัง
พอมาถึงโรงเรียนจ้า ทุกคนใส่ชุดยูกาตะหมดเลยแม่จ้า แม่โกกีก็บ่รู้ เพราะโกกีเพิ่นก็บ่ได้อ่านอยู่ในโน้ตที่คุณครูเพิ่นเขียนไว้ ไอ้ที่เป็นใบเรียนเชิญนั่นแม่จ้า ก็บ่รู้ว่าต้องใส่ชุดยูกาตะมา สงสารลูกว่าซั่น เพราะว่าลูกบ่ได้ใส่คือหมู่เขา
ก็จังก็ทำเหมือนโอโตซัง ทำเหมือนโอโตซัง ว้าว すごい โกจัง ก็จะมีแต่ โอไฮโอ ไปผูกกับโอโตซังไป โอโตซังนะ
いただけたらと思いますので、本日よろしくお願いいたします。
โอเค โอ้ย หืม แฮกนะ ก็เหมือนกันยังจะส่ายหัวไอศกรีม เออ ไป มอมแมมเลยมื้อนี้ฮ้อนแฮงจ้ะอากาศ 33 องศาฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไปไปขึ้นรถนี่นี่เหมือนกันนี่เหมือนกัน อุ้ยเครียด ไปขึ้นรถ เอา <laughs> ไปไปโอโต้ซังเอาขึ้นรถ ไปขึ้น ไปไปไปขึ้น ปาโกจัง ไปไป โกจังจะเดินเอาหรือจะขึ้นรถ ได้คนละอย่าง โกกิได้เครื่องบิน ของเล่นชิ้นใหม่ได้คนละอย่างเลย โกกิก็ได้เครื่องบิน ก่อนหน้านี้ได้เครื่องบินกระดาษจ้ะ โนโซมิก็ได้ไอศกรีม หกเต็มบ้านอยู่บ้านนี้ เล่นไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปซักผ้าก่อน จะทำยังไง ทำไอศกรีมให้แม่กินหน่อยสิ โกจังล่ะ อ๋อ พูดอะ <laughs> เครื่องบินกระดาษเพื่อนนะ ไหน ไหนไอศกรีม เอาอันนี้ค่ะ เอาอันนี้อันนึงค่ะ ให้ เอาใส่อันนี้ค่ะ โอ้ ใส่มือเลยตัวนี้ เท่าไหร่คะ อา ชิมให้ไหมคะ ชิมหน่อย เปิดอะ <laughs> อร่อยไหม โออิชิ เอาอีก เปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอันนี้ค่ะ เอาอ้าม <laughs> โอ้ย ให้ลูกค้าจักใดกินก่อน <laughs> เอาเปลี่ยนให้หน่อย เอาอันนี้ค่ะ เอา มันเปลี่ยนสีจริงๆ จ้า หัวหน้า แล้วอันนี้สิ เอ้า ไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนสี เทส
危ない、これ危ない。
เออ อ๋อ 冷たいだけ ทั้งพ่อทั้งแม่มันแย่งกันเล่นละบัดนี้ <laughs> ของลูก <laughs>
これ危ない。
อืม อ๋อ ほんとね ต้องเป็นน้ำเย็นจ้ะ ว่านะ โกกิคุงมาดูสิ เอาบีบลงสิลูก เออ เดี๋ยวเอาลงไปทั้งหมดเลย จึ๊บ จึ๊บ